3 วิธีแก้เมื่อ Facebook ไม่ยอมดันโพสต์ให้คนเห็นค่ะ ข้อแรกเลยคือคุณเลิกโพสต์ขายแบบเดิมๆแล้วทำวิดีโอคอนเทนต์สลับกับไลฟ์เลยลองเช็คดูว่าวันนี้โพสต์เนื้อหาแบบไหนอยู่แล้วกำลังมุ่งมั่นที่จะขายอย่างเดียวเลยไหม ถ้าใช่ให้รีบปรับปรุงคุณภาพคอนเทนต์ใหม่ทันทีเลยค่ะ คุณลองเปลี่ยนมาเป็นแนววิดีโอสั้นสัก 80% แล้วก็ไลฟ์ 20% ในช่วงแรกนะ แล้วคุณก็ทำคอนเทนต์ที่ให้คุณค่าให้ความรู้ โดยมีข้อดีของสินค้าของคุณแฝงเอาไว้ด้วย คือพูดง่ายๆ tie-in เบาๆอ่ะ แล้วคุณจะทำให้แฟนๆของคุณรู้สึกว่า เอ้ย นอกจากเขามีสินค้าขายแล้วอ่ะเขายังแบบออกมาให้ความรู้ออกมาให้แรงบันดาลใจ ที่มันเป็นประโยชน์กับเขาอีกนะ แบบนี้ผู้คนจะรู้สึกประทับใจคุณ แล้วก็เป็นฐานเสียงให้ทุกโพสต์และทุกโพสต์ของคุณจะมี engage ข้อที่ 2 ห้ามเอาจ้ะ แต่คุณต้องสร้างคอนเทนต์ที่มีเทคนิคใหม่ๆ ตลอดเวลา ให้เน้นทำเนื้อหาที่เล่นกับอารมณ์ความรู้สึกของคนเยอะๆ แล้วก็ทำให้คนรู้สึกว่าอยากตอบโต้คุณให้มากขึ้น ถ้าวันนี้โพสต์อะไรไปแล้วแบบมันเงียบ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ไม่ต้องกังวลนะคะ ให้คุณกลับมาปรับที่เนื้อหาคอนเทนต์แล้วเราก็ทดสอบก่อนเสมอ จนกว่าจะเจอคอนเทนต์ที่เหมาะกับเรา ข้อที่ 3 ค่ะ คุณต้องรู้จัก AI แล้วก็ไม่ลงโพสต์ที่ผิดกฎ Facebook ด้วย นอกจากคอนเทนต์ที่ให้ประโยชน์ให้ความรู้นะ คุณต้องรู้ด้วยว่า AI อ่ะเขาชอบให้มีการโต้ตอบกันผ่านโพสต์ และ AI ของ Facebook อ่ะชอบโพสต์ที่คนมีการคอมเมนต์มีส่วนร่วม หรือว่ามีคนแสดงความรู้สึกเยอะๆ เขาจะให้คะแนนและดันโพสต์นั้น เพราะว่าเขามองว่าเนี่ยคือโพสต์คุณภาพ ส่งผลให้เพจของคุณอ่ะมีผู้คนมองเห็นเพิ่มขึ้นเยอะมากนั่นเอง ที่สำคัญอีกอย่างนะ อย่าลืมตรวจสอบคอนเทนต์ของตัวเองด้วยว่ามันมีเนื้อหาที่เข้าข่ายผิดนโยบายหรือว่ากฎของ Facebook หรือเปล่า มีเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายไหมมียาเสพติดไหมมีภาพอนาจารมีการพนันอะไรไหม เรื่องนี้สำคัญนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากทำคอนเทนต์ให้ดี ให้คุณคิดไว้เลยว่าทุกอย่างมันคือการคาดเดาเสมอ ดังนั้นค่ะวันนี้เราเริ่มต้นทำเราอย่าท้อทำไปปรับไป ถ้าเกิดคุณกำลังตามหาคอนเทนต์เฉพาะของตัวเองอยู่ และอยากรู้ว่าฉันจะต้องทำคอนเทนต์แบบไหนนะ มันถึงจะเหมาะ และฉันจะใช้ AI ช่วยแก้ปัญหาให้กับตัวเองยังไงสำหรับคนที่ไม่มีเวลา ถ้าคุณต้องการให้พี่เป้พาคุณจับมือทำมาเจอกันในคลาสเรียนสด 2 วันนี้ พี่เป้จัดแค่เดือนละครั้งค่ะทัก inbox มาคุยกันได้เลยพี่เป้จะตอบทุกคนด้วยตัวเอง เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่เป้รัตติยา สวัสดีค่ะ